สวัสดีค่ะเพื่อนพี่ศิริพาเพื่อนเข้าครัว วันนี้พี่ศิริจะพาเพื่อนมาทำเมนูผัดหมี่นะ ผัดหมี่ผัดหมี่ไวๆใส่ไข่นะคะ แล้วก็วัตถุดิบพี่ศิริก็มีใช้ไข่สองฟองนะคะ มีกระเทียมนะคะ กระเทียมกับหัวหอมนะ เนี่ย อันนี้พี่ศิริใช้หมี่ใช้หมี่ไวๆ นี่หมี่ขาวไวๆเนาะ พี่ศิริใช้แค่ครึ่งห่อ ก็จะใช้หัวหอมประมาณสามหัว กระเทียม สามสี่ กลีบ แล้วก็มีผักกะหล่ำปีแล้วต้นหอมหั่น หั่นเป็นท่อนๆเนาะ เดี๋ยวพี่ศิริจะพาเพื่อนมาทำน้ำปรุงก่อนนะคะ เราจะมีน้ำปรุง น้ำปรุงผัดหมี่ของพี่ศิรินะคะ สิ่งแรกพี่ศิริจะใช้น้ำมันหอยนะ หนึ่งช้อน เราจะใช้หนึ่งช้อนนี้เข้มข้นมาก ประมาณนี้ ใช้น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนแกงนะ แล้วก็ซอสฝาเขียว นี่ ซอสฝาเขียว หนึ่งช้อนเหมือนกัน เทลงไป ตามด้วยซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อน และผงปรุงรสดี เราก็ใส่หนึ่งช้อน พริกป่นตามชอบเลยนะ พี่ศิริก็ใส่หนึ่งช้อน น้ำตาล ใส่น้ำตาลทรายนะ พี่ศิริจะใช้น้ำตาลทรายก่อนนะ นี่ ใครก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะ พี่ศิริก็ใส่ลงไปสักสี่ช้อน หวานนิดนึง ใครจะใช้น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะเพื่อนนะ อันนี้พี่สิ ก็ ใช้น้ำตาลทรายเพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวหมดเนาะ ถ้ามันไม่หวานแล้วเราก็เติมน้ำมันมะพร้าวก็ได้ น้ำตาลมะพร้าวก็ได้ อันนี้น้ำมะขามนะเพื่อนนะ น้ำมะขาม นี่น้ำมะขาม ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปเยอะหน่อย นะ นี่พี่สีก็จะใส่ประมาณ สามสี่ ช้อน สามสี่ ช้อนนะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ คนน้ำปรุงให้เข้ากันเนาะเพื่อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะไป ผัดเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีผัดกันเลยนะคะเพื่อนๆ มาเริ่มผัดกันเลยเพื่อนๆ ก่อนอื่นพี่สีใส่น้ำมันลงไปก่อน นี่ ประมาณ สองช้อนแกง ใหญ่ๆ เสร็จแล้วเราก็ พอน้ำมันร้อนนิดหน่อยเราใส่ หอมกระเทียมลงไปเจียว เราจะเจียวหอม กับกระเทียม ให้พอเหลืองนะเพื่อนแค่พอเหลือง เริ่มเหลืองแล้ว เราก็ตีไข่ ใส่ไข่ลงไป ประมาณนี้ กระเทียมหอมเริ่มเหลืองแล้ว พอแล้วหอมแล้วก็ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไปคนคน คนนั้นเพื่อนนะ คน คนไปประมาณนี้ นะ เอาแบบว่า ให้ไข่เป็นเหมือนแบบไข่คนประมาณนี้นะเพื่อนนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำปรุง ใส่น้ำปรุงเราลงไป น้ำปรุงเราแบบข้นมาก พอใส่น้ำปรุงลงไปแล้ว ผัดให้หอม นะคะ ผัดให้หอม เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นหมี่ลงไป เส้นหมี่ใส่ลงไป ใส่เส้นหมี่เราก็คลุกเลย นะ คลุกเส้นหมี่ให้เข้ากับน้ำปรุงที่เรา นำมา นะ ในระหว่างนี้ถ้า เพื่อนๆอยากให้มีสีสัน เป็นสีที่ออก น้ำตาลน้ำตาล เราก็จะใช้ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวาน ใส่ลงไป ใส่ซีอิ๊วลงไป อันนี้เป็น ที่สิริเอาไปคลุกกับชามที่เป็น น้ำ น้ำปรุง นะ เราก็อย่าไปใช้ไฟแรงมาก เพราะว่าจะทำให้ เส้นหมี่เราติดกระทะ ใช้ไฟพอกลางๆ นะ แล้วก็ ดู ดูรสชาติก่อน ดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง พอดีเป๊ะเวอร์ ใส่ผักลงไป แล้วก็ผัด ลดไฟด้วยนะ ลดให้เป็นไฟกลางนะเพื่อนนะ อย่าใช้ไฟแรงนะ ก็จะเริ่มติดกระทะ ก็ผักจนผัดจนผักสลดก็พอแล้วเพื่อนๆนะ น่าทานแล้วเพื่อน ผัดหมี่ ใส่ไข่ของพี่ศิริ นะคะ หน้าตาก็ สวยงามพระรามแปดเลย เสร็จสมบูรณ์ พร้อมเสิร์ฟ สวยงามไหมคะเพื่อน ผัดหมี่ น้ำปรุงของพี่ศิริ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู นี่ งามงาม เส้นสวยๆ เห็นไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดที่มาชมแล้วนะ แล้วก็ชอบคลิปนี้ก็ กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะ สูตรนี้ถ้าเพื่อนๆทำตามแล้วนะ ก็ เอาสูตรนี้ไปทำเป็นเมนูทำกินทำขายได้อย่างสบายนะคะเพื่อน เพราะว่าเส้น เส้นไม่ เส้นไม่เละเลย เส้นไม่เละไม่ขาดเลยเห็นไหมคะ นี่เพื่อนดู เห็นไหม เส้นยืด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  เห็นไหมคะ นี่ สวยมาก นะ แล้วก็ผักเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปผัดให้ เอ่อ จนนิ่ม เพราะว่า จะทำให้ผักมันสีไม่สวยเนาะ เนี่ยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เรามาตักเสิร์ฟเลยนะคะเพื่อน ไหน เห็นไหมจ๊ะ น่าทานนะ น่าทานนะเพื่อนนะ โอ้ย มาเสิร์ฟแล้วก็ผัก กอง กองไว้ นี่ดูงามๆ ไหน โอ้ย สวยงาม เส้นสวยนะเพื่อนนะ เส้นสวยมาก เสร็จแล้วผัดหมี่